พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก เรื่องราวของอัครทูตสวรรค์ที่ต่อสู้ขจัดมังกรและบริวารออกไปจากสวรรค์ สะท้อนถึงความชั่วร้ายไม่อาจต่อต้านพระศาสนาจักรที่เป็นพระอาณาจักรสวรรค์บนแผ่นดินของพระเยซูเจ้า พระองค์ประทับอยู่ในพระศาสนาจักร ที่เป็นหมู่คณะของผู้ที่สัตย์ซื่อในความเชื่อ มีอัครเทวดาช่วยป้องกันตามพันธสัญญา แต่สิ่งที่ช่วยให้พระศาสนาจักรเข้มแข็งอย่างแท้จริงคือ พระเยซูเจ้าผู้ทรงเป็นหัวหน้าในการช่วยให้รอด การบูชารูปเคารพค่อยๆถูกขจัดไปจากอาณาจักร โดยการแพร่ไปของคริสตชน ความรอดและพลังของพระศาสนาจักรอยู่ในพระเยซูเจ้า บรรดาผู้ที่ปรารถนาจะยึดครองนั้น เกียรติการปรากฏมาของพระเจ้า ผู้ทรงพร้อมที่จะอยู่ด้วยกับประชากรของพระองค์ เมื่อเราเป็นคริสตชนนั้น จะไม่มีสิ่งใดที่จะนำมาใช้เป็นสาเหตุในการกล่าวหาเราได้เลย เพราะว่าเรามีผู้ปกป้องคือองค์พระเยซูเจ้า ดังนั้นหากเรามีบาป เราต้องเข้ามาพึ่งพาพระเยซูเจ้า มาอยู่ต่อหน้าพระองค์ ยอมมอบตนแด่พระองค์ ผู้ที่เป็นผู้ที่คอยปกป้อง ดังที่เรามักเห็นผู้รับใช้ของพระเจ้าได้มีชัยชนะเหนือบาป อาศัยพระวาจาที่มีพลัง ผ่านบรรดาผู้ที่เป็นพยานในการประกาศเทศสอนอย่างเข้มแข็งกล้าหาญ ภาคเพียรต่อความทุกข์ยากลำบาก ไม่สงวนรักษาชีวิตของตน เขาพร้อมมอบถวายชีวิตเพื่อพระเยซูเจ้า ทุกคนที่พร้อมในการดำเนินชีวิตต่อสู้ต่อไป โดยมีพระเยซูเจ้าเป็นดังอาวุธ เขาทั้งหลายย่อมได้มีชัยชนะยิ่งใหญ่ในพระสิริรุ่งโรจน์ เพราะพระโลหิตของพระเยซูเจ้า คือรากฐานแห่งความหวัง พระองค์เป็นผู้ที่นำสู่ความชื่นชมยินดี ในพระองค์ไม่มีสิ่งใดจะมารบกวนเราได้ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขออัครทูตสวรรค์มีคาเอล อัครทูตสวรรค์กาเบรียล อัครทูตสวรรค์ลาฟาเอล โปรดปกปักรักษาและคุ้มครองให้เราดำเนินชีวิตอยู่ในแนวทางของพระเจ้าเสมอ
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อครารักสิ่งเหล่านั้น หันชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด